สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับสู่ BK Auto Garage แหล่งรวมความรู้ความเคลื่อนไหวและการรีวิวยานยนต์สุดพิเศษวันนี้เราพามาพบกับผลงานสุดหรูแห่งปี สองพันยี่สิบหก กับเรือสปีดโบ๊ทระดับไฮเอนด์ที่ถูกออกแบบเพื่อความสง่างามและความเร้าใจในการเดินทางทะเล นั่นคือ To Monazil Luxury Speedboat ความงามที่ผสานพลังเทคโนโลยีความเร็วและความสะดวกสบายไว้ในตัวเดียวกัน ใครที่กำลังมองหาเรือสำหรับไลฟ์สไตล์อันโดดเด่นท่องเที่ยวกลางน้ำแบบพิเศษ หรือเสริมการเป็นเจ้าของยานยนต์ระดับพรีเมียม แบบที่สะท้อนความหรูหรา To Monazil ถือเป็นเรือที่ควรค่าแก่การจับตามอง ดีไซน์ภายนอกของเรือลำนี้สะท้อนอัตลักษณ์ทันสมัย ตัวถังอากาศพลศาสตร์เล่นเหลี่ยมลดแรงต้าน พร้อมไฟหน้าเลดสไตล์เฉียบคมตัวเรือทรงสปอร์ตยาวเพรียวที่เสริมบุคลิกพุ่งทะยานเหนือผืนน้ำ วัสดุเกรดกองทัพเรือและไฟเบอร์คอมโพสิตช่วยเพิ่มความทนทานและลดน้ำหนักผิวสัมผัสแบบเงาพิเศษทำให้เรือโลดแล่นบนผิวน้ำอย่างโดดเด่น การวางโครงสร้างด้านท้ายถูกออกแบบเพื่อให้การไหลผ่านของน้ำมีความสมดุล ความสูงของหัวเรือช่วยป้องกันแรงกระแทกและลดการสั่นสะเทือนระหว่างวิ่งด้วยความเร็วสูง ขณะที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นเส้นคาดเฉียงเสริมโครเมียมและรูปทรงกระจกที่ดุดันทำให้เรือลำนี้มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ในด้านพลังสมรรถนะ To Monazil Luxury Speedboat ใช้ระบบขับเคลื่อนคู่ที่ให้แรงม้ามากพอสำหรับทะยานผ่านระลอกคลื่น ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้สร้างความตื่นเต้นไม่แพ้เรือแข่ง มือจับบังคับควบคุมและคันเร่งตอบสนองรวดเร็ว การทรงตัวช่วงเลี้ยวมีความแม่นยำสูง เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ลดการสั่นและลดเสียงดัง เพื่อให้ผู้โดยสารสัมผัสความเงียบไฮคลาสเหนือผิวน้ำ ระบบขับเคลื่อนมีประสิทธิภาพประหยัดพลังงานโดยปรับอัตราส่วนการฉีดเชื้อเพลิงอัตโนมัติให้เหมาะกับสภาพการวิ่งทั้งในเขตน้ำเปิดและน่านน้ำลึก มาที่ห้องโดยสารภายในให้อารมณ์เทียบเท่ายานยนต์หรูด้วยวัสดุพรีเมียมที่ถูกคัดสรรอย่างดี เบาะหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายรูปแบบ โต๊ะกลางพับได้พร้อมพื้นที่นั่งสำหรับผ่อนคลาย หน้าจอควบคุมทัชสกรีนความละเอียดสูงแสดงผลข้อมูลเครื่องยนต์การนำทางอุณหภูมิการเตือนความปลอดภัยและระบบบันเทิงภายในเรือฟังก์ชันเชื่อมต่ออัจฉริยะกับสมาร์ทโฟน เล่นเพลงควบคุมอุปกรณ์แสงสว่างเปิดระบบเสียงรอบทิศทางหรือแม้แต่กล้องมองรอบเรือเพื่อช่วยจอดในท่าที่แออัด พื้นที่ดาดฟ้ากว้างเปิดรับวิวท้องทะเลแบบพาโนรามาพื้นที่พักชมวิวด้านหน้าและด้านหลังสามารถปรับเป็นจุดอาบแดดหรือรับรองแขก วี ไอ พี การใช้วัสดุปูพื้นแบบกันลื่นทำให้การเดินบนเรือปลอดภัย ความสว่างของไฟตกแต่งให้บรรยากาศยามค่ำคืนโรแมนติกและล้ำสมัย ระบบหลังคาเปิดปิดไฟฟ้าสำหรับให้ผู้โดยสารเลือกสัมผัสลมทะเลหรือปิดเพื่อหลบแสงแดด ด้านระบบความปลอดภัย To Monazil มาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือน ระบบเตือนระดับน้ำระบบแก้สมดุลขณะเข้าท่าจอดระบบดับเพลิงอัตโนมัติเครื่องช่วยชีวิตมาตรฐานสากลและตำแหน่งติดตั้งเจ็ตปั๊มฉุกเฉินสำหรับการใช้งานในสถานการณ์น้ำลึกหรือคลื่นแรง ฟังก์ชันกันลื่นของตัวถังถูกออกแบบให้เหมาะทั้งสภาพน้ำเรียบและสภาพน้ำกระแสสูง รูปทรงตัวถังมีมุมช่วยลดการกระเด็นของละอองน้ำเข้าสู่ตัวเรือ และยังช่วยให้การควบคุมเรือเป็นไปอย่างมั่นคง นอกจากความสวยงามและสมรรถนะแล้ว To Monazil ยังใส่ใจเทคโนโลยีด้านข้อมูลบนเรือ ระบบติดตามตำแหน่งเรียลไทม์และการวิเคราะห์เส้นทางเดินเรือช่วยให้ผู้ขับเลือกเส้นทางที่เหมาะสมที่สุด ระบบ Windows เอช ยู ดี ที่ฉายข้อมูลบนกระจกหน้าทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นความเร็ว ทิศทางลมระดับน้ำและการเตือนสภาพอากาศได้โดยไม่ต้องละสายตาจากการขับขี่ การออกแบบที่เอื้อต่อความหรูหราใช้สีทูโทนทันสมัย เช่นขาวมุกเทาหินอ่อนน้ำเงินเข้มหรือดำซาตินขอบเส้นแบบเงินเงาตัดสีช่วยเสริมความโดดเด่นของเรือ สำหรับเจ้าของเรือผู้ต้องการความเป็นส่วนตัวและบริการพิเศษ To Monazil มีระบบการจัดเก็บสัมภาระอัจฉริยะ พื้นที่ใต้เบาะสามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ห้องเก็บเครื่องมืออยู่จุดท้ายเรือ ติดตั้งอุปกรณ์ไฮโดรลิกทำให้เปิดปิดง่ายเหมาะสำหรับใช้งานโดยไม่ต้องใช้กำลังมาก ระบบชาร์จอุปกรณ์ ยู เอส บี และพอร์ตไฟบ้านครบครันพื้นที่ใช้สอยไม่อึดอัดแม้เป็นเรือสปีดโบ๊ท โดยให้ความรู้สึกเหมือนนั่งบนเรือยอชต์ขนาดเล็ก สิ่งที่ทำให้เรือลำนี้เป็นมากกว่ายานพาหนะ คือประสบการณ์การเดินทางผู้ขับจะสัมผัสได้ถึงการตอบสนองแบบสปอร์ต แต่ในขณะเดียวกันผู้โดยสารก็ได้รับความสบายแบบลากูนเรือยอชต์ การควบคุมเป็นไปอย่างอ่อนนุ่มแม้ในความเร็วสูง ระบบช่วยทรงตัวช่วยให้มุมเลี้ยวแน่นไม่เสียความมั่นคง ผู้ชมที่ต้องการความเร็วตื่นเต้นอาจชื่นชอบในสมรรถนะที่เรือถูกออกแบบมาให้ทะลุขีดจำกัด ในขณะที่คนรักความผ่อนคลายก็สามารถพักผ่อนชมวิวได้อย่างเต็มที่ การรีวิวสำหรับผู้ชมที่กำลังมองหาเรือสำหรับครอบครัว ลูกค้า วี ไอ พี หรือร้านรีสอร์ทริมทะเล To Monazil สามารถตอบโจทย์ได้ทุกแบบด้วยความเร็วที่ปรับได้หลากหลาย โหมดขับขี่แบบประหยัดเพื่อทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างยาวนานขึ้น โหมดสปอร์ตสร้างความเร้าใจหรือโหมดคงที่สำหรับผู้โดยสารพักผ่อน โดยสรุป To Monazil Luxury Speedboat คือการรวมความเร็วความหรูหราความปลอดภัยเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ล้ำสมัยในยุคใหม่แห่งวิวัฒนาการทางเรือ สองพันยี่สิบหก ความสุขของการเดินทางและความภาคภูมิใจขององค์การเป็นเจ้าของถูกผสมผสานจนเกิดเป็นผลงานระดับพรีเมียม ขอบคุณทุกคนที่รับชมการรีวิวจาก BK Auto garage หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดการรีวิวยานยนต์สุดพิเศษครั้งต่อไปครับ